นี้ใช่ไหมคะที่บ้านจะต้องเป็นสีนี้ อ่ะอันเนี้ยตัวเนี้ยคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ต่อยอดการต่อยอดเราจะต่อยอดให้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ต่อยอดเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราสามารถไปทำเป็นจุลินทรีย์ตัวอื่น อย่างตัวนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์นมสด นมสดแทนจะซื้อมาให้ลูกกินเราก็
เอาพระบุญซะ
เอานมปุ๋ยซะ
ลูกบ่ได้กินซ้
ไม่เอาอย่างนี้นมลูกที่โรงเรียนนะคะสละมาสักกล่องหรือสองกล่อง ดูว่าเผื่อมันใกล้หมดอายุแล้วเอามาทำ
อะไร
เอามาทำปุ๋ยนะคะ จริง ๆ แล้วต้นไม้เราถ้าได้นมนมรดอ่ะรดต้นไม้อ่ะต้นไม้ก็รากเดินดีค่ะ แต่ว่ามันสิ้นเปลือง เราจะต้องมาต่อยอดมาขยายเพื่อให้ เพื่อให้ได้เป็นปุ๋ยแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ อันนี้ครูใช้จริงกับต้นไม้บ้านครูนะคะ ถ้าใครที่รู้เคยเห็นเฟซบุ๊กครูเห็นเห็นยูทูบครูอะจะรู้ว่าครูปลูกบอนสีจำนวนมาก เหมือนร้านใหญ่ๆร้านหนึ่งได้เลย
ช่องอะไรครับครู
ช่องครูสุบรรทาชาแนลค่ะ เข้าไปติดตามด้วยนะคะ
กดไปติดตามเลยใช่ไหมครับ
อ่ะค่ะ อันนี้คือหน้าม้าค่ะ หน้าม้าคือติดตามแล้วนะคะ
อย่าอย่ามาดูเด้อ
ค่ะ ถ้าใครที่อยากเห็นว่าบ้านครูมีอะไรอ่ะ คือครูจะไลฟ์สดผ่านที่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องต้นไม้ แล้วก็เป็นเรื่องการสอน การทำปุ๋ย การทำบางทีครูก็ตำเปลือกไข่อ่ะไอใส่ต้นไม้นะคะ
เหลียจ้องตาเบิ่งกันแล้ว
อันนั้นฆ่าเชื้อรานะคะ อ่ะอันนี้ตัวนี้ต่อยอดก็คือเราจะต้องมีนมสด เพราะว่าเขาชื่อว่าจุลินทรีย์นมสด แล้วคราวนี้นะคะ แต่ตัวที่เราจะขาดไม่ได้อ้าวยังไงล่ะตกลงนกกลับแล้วเหรอ แล้วสามารถใช้ทำในการทำปุ๋ยได้ กาแฟก็เป็นสารกระตุ้นตัวหนึ่งคล้ายกับ คล้ายกับอะไรคะเอ็มร้อยเอ็มร้อยห้าสิบอ่า มันมีอะไรอะกาแฟ
คาเฟอีน
คาเฟอีนเนี่ยมือลงทุนมากเลยนะคะ เราอยู่บ้านใช้มือก็ได้ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเกิดอยู่ในสื่อๆอย่างเงี้ยเขาก็จะมองว่าโอ้โหเอาแบบนี้กันเลยเหรอ แต่เราสไตล์ลูกทุ่งเนาะ
ไหนต่ออีกครู
อ่ะเสร็จแล้วนะคะ อร่อยหรือยังชิมหรือยังใส่ผงชูรสลงไปหมดเลยค่ะ
ตำมันบ่แซ่บ
ค่ะปกติใส่ช้อนเดียว ถ้าครูต่อยอดสิบขวดครูใช้ผงชูรสหนึ่งช้อนนะคะ แต่อันนี้ครูต่อยอดเยอะหน่อยครูเลยใส่หมดเลย เพราะว่าเราจะได้ไปใช้กัน บ้านใครที่ปลูกบอนสีไหมมีไหม
มี
บางคนก็ไม่บ้าบอนสีบางคนก็บ้า คน
นี่กับบ้าคือกัน
อ่ะคนที่บ้าบอนสี
บ่บ้าเด้อว่างามเด้อ
ก็ บอนสีหน้านี้จะยุบตัว บอนสีค่อนข้างจะยุบตัวใบจะยุบใช่ไหม
เดือกเดือกสามทุ่มยังออกมาซองเลย
อ่าถ้าเราไม่อบไม่อะไรจะยุบ แต่การที่ทำใช้จุลินทรีย์นมสดมันจะทำให้รากเดินดี
ชิมเอ็มร้อยห้าสิบก่อนดิ
พอรากเดินดีปุ๊บบอนสีก็จะยุบตัวช้า
คืออยู่
ถามว่ายุบไหมก็ยุบค่ะแต่ยุบช้าก็เลยจะทำให้ดูงามกว่า
อันอยู่บ้านนะลูกเขยยังว่าป้าแม่ไปขายเถอะแม่กูจะไปขายไม่กูไว้มันงามเถอะดอกว่า
ของหลาย ๆ ท่าน
บ่ต้องดมของแท้
ของแท้
จักฝานี่ครู
อ่ะปกติถ้าเราทำต่อน้ำสิบขวดนะคะเรา
เหม็นกะปิ เออซิมมันก่อนว่ามันเป็นยังไงเบิดอายุยัง
อ่ะต่อน้ำสิบ สิบ
โอ้
ยังยังยัง
ขวด
ใส่ได้สันใส่ได้
เพิ่งซื้อมา
เราจะใช้เอ็มร้อยสองฝา แต่อันนี้เราทำเยอะค่ะใส่หมดเลยค่ะ
ชิมบ่ว่าของแท้บ่ เฮ้ยบ่เบิดมันกินเบิดไปว่าหั่นน่ะปลาหนึงพุ่น
อืม
ชิมชิม
ที่ขาดไม่ได้คือ อันนี้คืออะไร
นมสด
อันนี้บอชิมเด้อหมด
นมสด
อันนี้ชิมดูเนี่ยนม
อายุแล้วบ่ว่าหมดอายุแล้ว
ครูจริง ๆ ครูครูพิกไปซื้อนมให้ครูก็จะบอกให้ไปตอนห้าทุ่มที่โลตัสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เขาจะลดราคาใช่ไหม
อาจจะได้ลดราคาอาจจะหมดอายุวันนี้ก็ได้ค่ะ
อุ้ย
เอ้ยลืมไปเราต้องไปพากันไปซื้อนมหมดอายุแล้ว
นาน
ลองชิมให้เขาดูก่อน
อ่า
อืม
เนี่ยค่ะ อันนี้คือนมสดแท้ๆเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้บ้านใครเลี้ยงวัวนมวัวนมก็ได้นะคะ นมโรงเรียนได้หมดค่ะ อ่า อันนี้เปิดแล้วมันจะกลิ่นแรงนิดนึงอะเสิร์ฟกาแฟก่อนเอากาแฟกับโอวัลตินใส่ไปก่อนค่ะ
กาแฟโอวัลติน
กาแฟถ้าจะชิมก็คือหลายแก้วจากเพื่อนๆกินมาค่ะ อันนี้โอวัลตินใส่ไปเลยค่ะ
เรามีเขย่าด้วยนะคะ
อืมเดี๋ยวก่อนดื่มทุกครั้งนี่อันนี้
มีมอนสกัดอย่างดีเลย
คนนี้ผ่านนะนี่สามารถพาออกงานได้เลยนะคะ
แน่นอน อ่ะคราวนี้ อันนี้จะมีกลิ่นหน่อยเพราะเขาคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ครูทำใช้นะคะ
เอาชิมก่อนดิ
อืมมันสิดีวะครู
ครูเริ่มทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาทั้งหมดปีนี้ปีที่หกแล้ว
เขาบอกว่ารถมองใดงามมองนั้นเด้อเฮ้ย
ในปีแรกที่ครูทำครูขายได้ขวดละสองร้อยบาทนะ
ของรถเจ้าของมึงดู
เพราะว่าชาวบ้านก็มาซื้อไปลดพวกไอ้ข้าวไปฉีดฉีดพ่นอ่ะ ช่วงนั้นครูขายได้แต่ตอนนี้คนทำเป็นหมดแล้วไงคะ
แต่เสียบเนาะ
ก็เลยไม่ได้ขายแล้วค่ะ
โอ้โหติดนะเออบัดนี้โอ้งามเด้อบัดนี้
โอ้โอวัลตินเหรอทีเนี้ย
อ่ะทีนี้เราเปิดฝาขวดมาเรียงเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ
กรอบกรอบใส่ขวดนี่
จะกรอกอันเนี้ยไปไปเขย่าใส่ขวดนู้นก็เสร็จแล้วนะคะ
เอาคือมีน้ำท่วมเลย
อาทิตย์หนึ่งใช้ได้เลยค่ะเจ็ดวันนะคะ ครบเจ็ดวันใช้ได้เลย
เอาเพิ่น
มันสร้างงามไงขยายเสื้อ
ผสมเพิ่นผสม ขยาย โอ้ยอย่ายืนที่
กี่กี่วัน
สามารถตากแดด
เขาเรียกการขยายผล
ต้องตากแดดไว้ไหมคะครู
พุ่นเด้
นั่งนั่งนั่ง
ค่ะตากแดดไว้จะดีจะเป็นเร็วค่ะ
เอายากรอง
กี่วันใช้ได้เหรอ
แต่กรณีนี้จะไม่สีมันอาจ
อาทิตย์หนึ่ง
คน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 
แล้วแล้ว
เอาฝามาให้
โอ้คือหลายแต่น้ำ
โอ้โอ้
จริงๆอ่ะ เราใส่ไปประมาณสองช้อนก็พอแล้วแต่อันนี้
แม่นนั่นอัน
เราให้ใส่เยอะมันจะเป็นเร็วๆให้เฉย
นี่ฟ้านี่ฟ้าขยายไว้อัน
เอาพอยังนี่
ใส่เลยใส่เลย
เอาฟ้าปิดอันจุ่มน้ำนั่นเนี่ย
ปล่อยให้มันเต็มนั่นละ เดี๋ยวก็เสียเปรียบกัน
เหมือนโอวัลตินเลยเนาะ
ลองชิมดูก็ได้ค่ะ ใครจะกล้า
แม่ใจเจ้า
อันนี้จะเป็นโกโก้หรือเปล่า
เอาไหนล่ะนะ
หน้าตาเหมือนโกโก้
เดี๋ยวเอาเรียงเรียงไว้ก่อนค่ะ แล้วถ่ายรูปนิดนึงให้ครูแขกถ่ายรูปก็เรามีการสอนจริง
บ่กล้าจับ
ๆ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างได้ ว่าพี่ก็เลยจะ
ลองทำใช้ดูนะ ถ้านมลูกหมดอายุก็คือไปต่อเชื้อเอา แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่
เอาเอ้ยมันฝ่าปานนั้นมันเหี่ยออกไปลิ้นหัว
บ้านเราไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราจะทำยังไงก็คือใส่ตามสูตรนี้เลยค่ะ แต่ช่วยเพิ่มไข่ไก่ให้หนึ่งฟองด้วยนะคะแทนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ไข่
คือบ้านบ้านฉันอะไม่มีหัวเชื้อแล้วฉันจะทำยังไงมันจะเป็นเร็วก็คือใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ
ไข่ลงเด้อไข่ไข่ไข่เอาสักไข่แดงสิอาจารย์
ไข่ไก่ใส่หมดเลยค่ะตีเลยค่ะ
ไข่ขาวไข่แดงตีลง
ได้หมดแต่คราวนี้ครูจะแนะนำว่าถ้าเรามีหนึ่งขวดกลับบ้านไปแล้ว อาทิตย์หน้าเราก็สร้างให้มันเป็นสิบขวดสิคะ
อืม
มันก็คือเรามีหัวเชื้อไปเองอะณวันนี้
ผสมต่อได้อีกใช่ไหม
ถ้าเราไปขยายผลต่อค่ะ
ใช่ที่ละนั่นถ้าก็มันสิว่าครบขวดด้วยนั่นน่ะ
ที่ที่ปลูกผักปลูกบอนสีปลูกผักก็ไม่จำเป็นต้องบอนสีหรอกผักหรือไม้ใบทั่วไปอะค่ะ
อันละกระป๋องกระเพาะกันละขวด
ตัวนี้มันจะเร่งการเจริญเติบโตของราก
ว่ามันยังหลายขวด
เราก็
ไป
ด้วย
เอาไปลดผักเลยค่ะสองสามวันลดทิ้งได้เลย ถ้าต้องการงามเร็วๆแล้วก็ลดบ่อย
พอ
ทำงานสิที่ที่ใช้
ก็แล้วแต่พ่อยัง ตามสบาย
โอ้จะเอ่อไอ้ไอ้ไอ้ขี้พ่นกี่กี่กี่
จะได้
จริง ๆแล้วการลดเยอะ
ช้อนนะ
เราก็
ก็ได้มันก็งามงามเร็วกว่าลดน้อยแหละจริง
มาเอาเราทั้งพุ่น เราทั้งเขาก็มาเอาทั้งนั้นแบบนี้น้ำเพิ่น
ๆมันไม่มีผลทำให้ตาย
อือฮึ
มันบ่ได้เค็ม
บางคนใส่เยอะตายไหมไม่ตายค่ะส่วนนี้ไม่ใช่ปุ๋ย
กระเป๋าเจ้ามันถืออันนั้นได้ไอ้อันยายแดง
เอามาเนี่ยสิถือให้
ถ้ามันเป็นประมาณปุ๋ยหมักที่เป็นปุ๋ย
ถือแล้วเนี่ย
อีหยังอันนี้
น้ำใส่เยอะมันจะตายเพราะมันมีสารเปรี้ยว ตัวนี้ไม่มีสารเปรี้ยวเพราะเราไม่ได้หมักผลไม้
อือฮึ
เราสามารถลดเยอะได้อยากงามเร็วก็ลดเยอะหน่อยลดบ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปไปอันนี้อีกไปผสมเจียจาง
ไม่ให้มันสีขนาดไหนคะ
อาจารย์ใจกว้าง
ก็มันจะออกเป็นสีอมม่วงๆอะค่ะ
สีคือ คือเทบางหันนะ
จ้ะแต่ไม่ถึงกับขั้นนั้นมันจะขุ่นกว่า เพราะว่ามันต่อยอดมาเป็นจุลินทรีย์นมสดแล้ว
เราตากแดดตลอดเนาะ
ค่ะ
ขายาวเลยเด้อถ้าบ่ขายาวกับบ่แดงเด้
อ๋อ
ตอนนี้ใครซื้อไปซื้อบอล
ขยับไปขยับมันก็
ขายาว
สีนะคะครูก็ไม่ค่อยขายบอลสีเนาะส่วนใหญ่อะที่ไปหาครูอะไปชมบอลสี
ขายาวทุกมื้อไงเช้ามากค่ะขายาวทุกขวดเนี่ย
คุณหนึ่งเจ็บแขนค่ะขยับไม่ไหว เอาไปว่างไว้ข้างในในวัตนำโอวัลติน หลักดื่มของมู
กรุณาเขียนด้วยนะลูกน้อยหอยสังมันกินได้นะนี่เธอ
เนี่ย เปิดขึ้นมันก็สิทางดังมันอยู่ดอก
แมน แม่จ๋า
กินก็กินมาแซ่บอยู่ว่า
ใส่ไม่ต้องเยอะก็ได้หนูใส่แค่นั้นขอให้ไปใส่ต่อเชื้อ
นี่ของกินนี่
มันสิใหญ่บ่ฮึใหญ่บ่ตัว
ลองให้พ่อมันกินมันก็ดิ
โอ้ใครเหรอ
เดี๋ยวหนู หนูไปตรงนั้น
ผมเพิ่ม.